สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่ เก้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่ อยู่ที่บ้านพร้าว ตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านสวยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีของแถมค่ะ แถมแอร์ สอง ตัว ม่านปรับแสง เครื่องดูดควัน เครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่งตัว มีที่จอดรถนะคะ และมีไม้ยืนต้น มีไม้ผลด้วยค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ราคาแปลงนี้ สองล้านเก้าแสนบาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนนะคะ เปิดเป็นกิจการก็ได้นะคะ อยู่ในทำเลที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดีค่ะทุกท่าน นี่เป็นพื้นที่ที่ปลูกเป็นผลไม้นะคะ ก็มีตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ที่ดินโฉนดนะคะ นสสี่จค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายนะคะ น่าจะเป็นนายหน้านะคะ ก็จะมีเบอร์โทรใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ สำหรับการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสำหรับการนัดชมพื้นที่นะคะ เพราะ JK โน ก็เพียงแนะนำตามข้อมูลที่ผู้ขายเขาลงไว้เบื้องต้นให้เท่านั้นนะคะ อาจจะมีข้อมูลที่ขาดตกบกพร่องไปบ้าง ก็ต้องขออภัยกันด้วย ก่อนจากกันช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง JK โน นะคะ หรือว่าท่านว่างๆนะคะ มาคอมเมนต์ไว้ทักทายกันได้นะคะ แค่ส่งสติกเกอร์มาก็ดีใจแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ